สวัสดีทุกคนค่ะ ดูพระง่ายๆสไตล์เมย์วันนี้นะคะ จะเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อครึ้มนะคะ วัดคลองสวน ปี สองห้าศูนย์เจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ
เหรียญรุ่นแรกนี้จะมีด้วยกันสองบล็อกนะคะ ก็คือเป็นบล็อกแรกกับบล็อกแตกค่ะ ซึ่งบล็อกแตกจะมีเส้นแตกตรงคำว่าพระประธานนะคะ ส่วนผิวเหรียญจะเป็นการเปียกทองนะคะ จะมีความหนาของกระไหล่ ซึ่งพระระหว่างปี สองสี่เก้า กว่าถึงปี สองห้าศูนย์ กว่าจะใช้กรรมวิธีการเปียกทองนี้ค่ะ และพื้นเหรียญรุ่นนี้จะไม่เรียบนะคะ มีลักษณะคล้ายๆกับเป็นแผนที่ค่ะ ต่อไปดูตรงคำว่าวัดนะคะ จะเห็นว่ามีเส้นเสี้ยนอยู่หลายเส้นเลยค่ะ ส่วนใต้ฐานก็จะมีเส้นคู่ลากยาวลงมาถึงเม็ดไข่ปลาค่ะ มาดูด้านหลังเหรียญนะคะ บริเวณพื้นเหรียญจะมีเส้นเสี้ยนเป็นสายฝนนะคะ ทั้งด้านบนและด้านล่างเหรียญเลยค่ะ และตรงใต้ยันนะคะ จะมีกลากอยู่ด้วยค่ะ ทีนี้มาดูจุดจ่ายตังของรุ่นนี้นะคะ อย่างแรกเลยคือที่หูเหรียญค่ะ มุมซ้ายบนของหูเหรียญจะเห็นว่ามีเนื้อเกินออกมาอยู่นะคะ และจุดต่อไปฝั่งขวาของเหรียญนะคะ จะมีครีบปิ้นตรงบริเวณที่วงไว้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นภาพขยายให้ดูชัดๆนะคะ ส่วนตัวตัดถ้ามองจากด้านหน้าเหรียญจะอยู่ตรง สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ตรงนี้นะคะจะมีบ้างอยู่ที่หูเหรียญและจะเป็นบ้างที่จุดนี้ค่ะ จบแล้วนะคะกับวิธีการดูพระรุ่นนี้แบบง่ายๆสไตล์เมย์นะคะ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ